ช่องสามของเรานะคะว่าจะรักประเทศไทยด้วยวิธีนี้ค่ะ ขณะเดียวกันก็ร่วมเขียนข้อความที่แสดงออกว่ารักประเทศไทย โดยระบุว่าผมจะทุ่มเทเวลาและความสามารถเพื่อคนไทยทุกคน เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในโครงการฉันรักประเทศไทย I Love Thailand โดยมีเป้าหมายเพื่อปลุกกระแสคนไทยทั้งในและต่างประเทศ หันหน้าเข้าหากัน สร้างอนาคตให้เมืองไทยเข้มแข็ง และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเรียกความเชื่อมั่นในสายตาของต่างประเทศ โดยนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าอยากเห็นคนไทยทุกคนแสดงความกตัญญูต่อแผ่นดินและประเทศ โดยยึดประโยชน์ของประเทศมากกว่าตัวเอง และก็เชื่อว่าทุกคนทำได้เพื่อหลอมหัวใจให้เป็นดวงเดียวกัน คราวนี้เราลองไปฟังเสียงบรรดานักธุรกิจ ดารา รวมถึงประชาชนทั่วไปกันนะคะว่าเขาจะแสดงความรักกับประเทศไทยอย่างไรกันบ้างค่ะ
ถ้าถ้าเราไม่รักประเทศไทยแล้วเราเราจะไปรักใครนะครับฉะนั้นสิ่งสิ่งเดียวที่เราต้องบอกตัวเองว่าเราทำหน้าที่ในฐานะคนไทย ทำงานก็ต้องเสียภาษีนะครับถ้าเป็นข้าราชการถ้าถ้าถ้าเป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ก็ อย่าไปคอร์รัปชันนะครับแล้วปฏิบัติ
ให้ทุกคนรักกันเหมือนเดิมเหมือนดังก่อนครับขวัญไทยใจหนึ่งเดียวนะครับผมอยากให้ทุกคน คิดแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณครับ
ไม่อยากให้แบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะคะ อยากให้รักกันหมดทั้ง สองฝ่ายทุกคนด้วยค่ะ แล้วมาร่วมมือกันทำความดีถวาย องค์ในหลวงกันค่ะ
โครงการฉันรักประเทศไทย I Love Thailand เกิดจากความตั้งใจของคณะรัฐมนตรี โดยให้หน่วยงานราชการนะคะจัดโครงการนี้เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกรักชาติ สร้างความรักและความสามัคคีของคนในชาติ โดยไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้คนไทยทั้งในและต่างประเทศ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสะท้อนไปยังนานาชาติ ในการสร้างความเชื่อมั่นด้านการค้า การท่องเที่ยวและการลงทุนในระยะยาวสมศักดิ์อินทรประสิทธิ์ถ่ายภาพ วรุณีซื่อสัตย์สกุลชัย รายงาน
และมีรายงานว่าช่วงค่ำวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ